โอ้ร้านนี้มีตัวทดลองทุกอันเลยป๊าดโถ ไม่ได้ไม่ได้ เนื้อบางไปไม่เหมาะกับเราอุ้ยลองอันนี้ดูสิอุ้ย นั่งก่อนปวดขาของลองเยอะแยะต้องลองมันทุกตัวเลยเนี่ย สีเข้มไป อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็หนาไปเอออันนี้เนื้อดีแต่ไม่มีกันแดดอู้
อ้าววันนี้ลูกค้าไม่รับอะไรเหรอคะ
ไม่หรอกลองดูแล้วไม่มีอะไรถูกใจเลยวันหลังแล้วกัน แม่ค้าเอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยดูสิหน้าฉันเป็นผื่นหมดเลย
ลูกค้าเป็นผื่นเพราะใช้ตัวทดลองของร้านเราเหรอคะ
ใช่เอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยมีมาตรฐานหรือเปล่า
แต่ปกติคนอื่นลองก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะคุณพี่แพ้หรือเปล่าคะ
ฉันไม่เคยแพ้เครื่องสำอาง
งั้นหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะตัวไหนคะที่คุณพี่ลอง
วันนั้นน่ะฉันลองทุกตัวเลย
ฮะทุกตัว
ก็ใช่นะสิถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมว่าตัวไหนดีไม่ดี
ตัวทดลองในร้านมีห้าสิบกว่าชิ้นคุณพี่ลองหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ่ายค่ารักษาหน้าฉันมาเลยงานนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่น
หมื่น อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หล่อจัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ มีแฟนหรือยังเอ่ย ขอเบอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
นิวไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ท็อป
เชิญครับที่รัก
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะหนูนิวเป็นแฟนท็อปเหรอ
นิวนี่แม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทานข้าวกับเรา
เออสสวัสดีค่ะคุณแม่ ท็อปเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหมโอเคจ้ะเดี๋ยวนิวรอนะ
นิวผมมาแล้วครับ
ท็อป เออคุณแม่ สวัสดีค่ะ
นิววันนี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะ
ค่ะ
ไปกันเถอะแม่อยากดูหนังละ เธอไปนั่งหลังฉันจะนั่งหน้ากับลูกฉัน
ท็อปเราหยุดงานสามวันอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแม่แป๊บนึง แม่จัดกระเป๋าไว้รอเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ท็อปตั้งแต่คบกันมาน่ะเรายังไม่เคยไปไหนกันสองคนเลยนะไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วย
ก็ผมมีแม่แค่คนเดียว ไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วย
แต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไง
คุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมเหรอ
แล้วคุณเคยถามแม่คุณไหมว่าแม่คุณน่ะรักฉันไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหนูนิว
ผมมีแม่แค่คนเดียวถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
ได้เชิญเธออยู่กับแม่เธอไปเลยไม่อยู่แล้วเบื่อ
ฮึม ไม่เป็นไรนะครับแม่
ทุกคนนี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจนกแนะนำเอ้าพรไม่ได้เจอกันนานเลย
น ก
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันต้องคุยกัน ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอเจนกลงไลฟ์ก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆนะจ๊ะ โอ้โห ตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา ไลฟ์สดไม่มีสะดุด ออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก เป็นไงบ้างพรทำไมหน้าดูเครียด
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ๆฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันมันโง่เอง
ตายแล้วมามามานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ยลูกเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้น้องคะมาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นันดาอย่าดื้อลูก
ป้าอุ้ยหนูหนูเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้โอ้ยตัวเองมาดูลูกหน่อยค่ะน้องดื้อมากเลย
นันดา
อ้าวว้ายแต่แล้วนก โทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะเครื่องนี้แข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝุ่น
ยีป้าพวกเนี้ยแหกปากอะไรกันนักหนากับไอ้แค่เด็กคนเดียว
อ่ะโอ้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 
คุณพระ นก โทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไงเครื่องเนี้ยแข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอมีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิ ดูแต่งตัวเขาสิกล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะแต่งตัวโบราณเต่าลานปีดูจากสภาพไม่แปลกใจล่ะที่โดนหลอก
พรเธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ใหญ่นั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเธอดูนี่ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ห้า จี เครื่องเนี้ยนอกจากจะเร็วแรงแล้วยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพแค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพรเครื่องนี้ราคาไม่ถึง ห้าพัน คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
นิวผมไปทำงานก่อนนะ
ปั่นจักรยานไปนะมอไซค์เปลืองน้ำมันอันไหนช่วยกันประหยัดได้ก็ประหยัด
ครับครับแต่ขอเงินไปทำงานหน่อยดิ
ไม่ได้
เอาไว้ซื้อน้ำหวานก็ยังดี
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
ครับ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  เฮ้ยเมียหรือแม่แล้วเนี่ย
เอาผ้าห่มไปซักดีกว่า มิทีนแอบซื้อโทรศัพท์ไม่บอกเราเหรอทำตกขนาดนี้หน้าจอไม่แตกแถมไม่มีรอยขีดข่วนเลยแสดงว่าต้องซื้อมาแพงแน่ๆ
เฮ้ย ลืมโทรศัพท์ทำยังไงดีตายแล้ว
มิทีนนะมิทีนเงินก็ไม่มีบอกให้ช่วยกันประหยัดยังจะแอบไปซื้อโทรศัพท์อีก ตายแล้วพังไหมเนี่ยเฮ้ยขนาดโดนน้ำยังเล่นได้เหมือนเดิมเลยตกก็ไม่แตกโดนน้ำก็ไม่เป็นไรแบบนี้เครื่องเป็นหมื่นแน่ๆเลย ฉันหล่อเลิกงานไม่ไหวแล้วเจอฉันแน่มิทีน มิทีน
เฮ้ยมิทินเสียงแม่แค่นี้ แกมาสร้างเรื่องอะไรไว้อีกแล้ววะ
มิทีนนี่อะไร
โทรศัพท์ใหม่ไงครับ
เธอแอบซื้อโดยไม่บอกฉันเหรอ
ถ้าบอกก็ไม่ให้ซื้อดิเธอยังงุกอยู่
ว่าไงนะ
ฟังก่อนฟังก่อนโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่แพงเลยนะผมซื้อมาไม่ถึงสามพันจริงนะ
โกหกฉันลองเล่นดูแล้วเครื่องสวยสเปคครบขนาดนี้มันจะไม่ถึง สามพัน ได้ยังไง
เฮ้ยเพื่อนเราจิกเงินเมียได้มา สามพัน มีโทรศัพท์ที่คุณภาพดีสเปคครบราคาไม่แรง ไหมวะ
นี่เลยเพื่อน Samsung Galaxy เอ ศูนย์ เจ็ด
เฮ้ยมีจริงดิ
มือถือราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มีอยู่จริงเพื่อน คุณภาพคุ้มเกินราคากันน้ำกันฝุ่น หน้าจอเป็นกระจกนิรภัย้กันรอยขีดข่วนด้วยนะ
โอ โอ้ยังสวยมากไม่เสียแรงที่เสี่ยงชีวิตจิกเงินเมียมา
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ราคาดีขนาดนี้คุณพาฉันไปซื้ออีกเครื่องเลยสิ ต่อไปเราจะได้ติดต่อกันได้
เฮ้ย แกกับเมียไม่มีโทรศัพท์ใช้กันเลยเหรอวะ
ก็เมียสั่นมันงกอ่ะ
คุณว่าอะไรนะ
เปล่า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 งั้นเรารีบไปซื้อกันเถอะ เฮ้ยเหยียบแล้วเซียวขอบคุณนะ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ เจ็ด ราคาคุ้มขนาดนี้รีบไปซื้อกันนะทุกคน โอ้ใหญ่มากเลย
นี่เหรอที่เขาเรียกว่าห้าง อู้หูกกไม้มันมาใหญ่อยู่ตรงนี้วะหู
ท็อป ท็อปในงานเป็นคนขับรถของคุณหนูทั้งทีเราต้องทำตัวเหมือนคนในเมืองนะ คุณหนูนัดเราไปเจอที่ไหน
หน้าร้านไก่บอนบอลอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ นี่ไงนี่ไงพี่ไม่ทิ้งไก่บอนบอล
บอกแล้วให้ตั้งใจเรียนมันอ่านว่าบอนซอน
แล้วไหนล่ะคุณหนู
นั่งก่อนน่าจะยังไม่มา
ขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะอีแม่หนึ่งเขาทอดหมูฮ้อนๆคืออีแซ่บเนาะไอ้แล้วเข้าไปกินข้าวนั้นก่อนปะ
แกสั่งเป็นหรือไงเดี๋ยวเขารู้ว่าเราบ้านนอก
แต่ผมหิว
สวยแล้วไอ้ท็อปเดี๋ยวก่อนท็อป
ไปไปผมจะกินหมูทอดไป
ไอ้โง่นี่มันร้านไก่ทอดจะมีหมูทอดได้ไง
เอาหมูทอดครับพี่
ไอ้ท็อปก็บอกแล้วไงร้านไก่ไม่มีหมูทอด
รับเป็นหมูทอดเจ้าเก่าไหมคะ
หมูทอดเจ้าเกา โอ
โอ้ my god มีหมูสองแบบสันนอก
้
และพอกสอบเลิศมาก
โหนี่มันทาซอสที่เป็น signature ของเขาด้วยซอส garlic hot และยังยอมโอ้โหหมูทอดที่อยากกิน อืมแป้งบางกรอบเนื้อนุ่มแบบฉ่ำในมีเครื่องเคียงให้ด้วยมีกิมจิสดอีกหากินยากมากและมีน้ำจิ้มให้สองแบบคือคัตสึมาโยกับมัสตาร์ด
ครับกินให้เหมือนคนในเมียงหน่อย
ทำไงอ่ะพี่
อืมไม่เคยกินหมูทอดที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยบอนซอนทำได้ยังไงเนี่ย
ไก่เขาก็อร่อยนะพี่ อืม
อยู่ไหนนะ
อร่อยมากพี่ หมูก็อร่อยอืมไก่ก็อร่อยพี่
นี่นายท็อปกับนายมิทีนใช่ไหม
อย่าบอกนะ
คุณหนู ขอโทษครับคุณหนูพอดีพวกผมหิวผมก็เลยมากินครับ
อย่าไล่พวกผมออกเลยนะครับ
ทำไม
พวกผมขอโทษครับ
ขอโทษครับคุณหนูขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ทำไมถึงไม่สั่งหมูทอดเผื่อฉันด้วยกำลังหิวพอดีเลย
คุณหนูก็หิวเหมือนกันเหรอครับ
ก็ใช่สิ ฉันเดินตามหาพวกนายตั้งนานกว่าจะเจอ นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ขอบคุณครับคุณหนู
ครับคุณหนู
มาดับอะไรตอนนี้เนี่ยแดดก็ร้อน
รถเป็นอะไรครับ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย พี่พรครับ
อ้าวเต๋า
ผมเอารถไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะเต๋าถ้าไม่ได้เต๋าแย่เลยเพราะว่าพี่ก็อยู่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ นี่ก็จะค่ำแล้วเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวมันอันตราย
เป็นห่วงพี่เหรอ
ครับ โทรศัพท์ผมเอาไปเช็คให้แล้วนะครับใช้งานได้ปกติ
เกือบหนึ่งปีแล้วนะที่เธอดูแลพี่ทุกเรื่องเลยเออคือเราเป็น
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับ
อ่ะนั่นแม่เธอเหรอสวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่พรคนรู้จัก อยากได้อะไรเลือกเอาเลยนะครับที่รัก
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
คิดเงินครับ
แฟนคุณน้อง support ดีมากเลยค่ะ ซื้อเครื่องสำอางให้เยอะเลย
คุณพี่เขาก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ
อุ๊ยอิจฉาจังเลย สวยหล่อเหมาะสมกันมาก
กลับมาแล้วเหรอที่รัก
ทำไมถึงไม่เก็บห้องห้องรกมากเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ยกลับมาก็บ่นพูดดีๆเป็นไหม
แล้วนั่นแต่งหน้าจะไปไหน
จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนขอตังค์หน่อย
ไม่ให้ วันๆมีแต่กินนอนเที่ยวไม่ทำอะไรสักอย่าง
ฉันเป็นเมียนะไม่ใช่แม่บ้าน
เธอก็เกินไปงานก็ไม่ได้ทำช่วยทำงานบ้านหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ทำมีปัญหาอะไรไหมอารมณ์เสียเปลี่ยนชุดไปเที่ยวดีกว่า